อานิสงส์ของการแผ่เมตตา11ประการเป็นการแบ่งปันความรักและความปรารถนาดีให้กับเพื่อนมนุษย์ เราจะนึกไม่ถึงเลยอานิสงส์ที่ประหยัดสุดประโยชน์สูงในการลงทุนแผ่เมตตาแต่ว่าเราได้สิ่งดีๆเหล่านี้มาได้มันน่าอัศจรรย์เป็นสิ่งที่ทุกคนในโลกควรจะทำเป็นของสากลเช่นเดียวกันถ้าเราทำอย่างนี้ได้แล้วก็โลกจะเกิดสันติสุขจะเลิกการเบียดเบียนกันเลยแล้วเราก็จะได้รับอานิสงส์อย่างนี้ย่อมหลับเป็นสุขหมายถึงคนทั่วไปย่อมหลับพลิกกายไปมา นอนกลนกระสับกระส่ายอยู่ชื่อว่าหลับเป็นทุกข์ส่วนบุคคลผู้ได้เจริญเมตตาวิมุตติเมื่อยังลงสู่ความหลับก็เป็นสุขเหมือนผู้เข้าสมาบัติย่อมตื่นเป็นสุขคนทั่วไปเนี่ยเมื่อตื่นขึ้นบางทีทำเสียงครางบิดกายพลิกไปมาถอนใจกระสับกระส่ายเป็นทุกข์แต่บุคคลที่ได้เจริญเมตตาวิมุตติไม่มีอาการผิดปกติตื่นเป็นสุขอย่างสง่างามเหมือนดอกปทุมกำลังแย้มบานตื่นอย่างสง่างามทีเดียวขณะยังไม่ได้ล้างหน้ายังรู้สึกแจ่มใสเลย 3ย่อมไม่ฝันลามก หรือไม่ฝันร้ายบุคคลใดเจริญเมตตาเมื่อฝันก็จะฝันเห็นนิมิตที่งดงามเช่นฝันว่ากำลังไหว้พระมหาธรรมกายเจดีย์พระเจดีย์ กำลังฟังธรรมอยู่ปฏิบัติธรรมอยู่เป็นต้นแต่บุคคลอื่นที่ไม่ได้เจริญเมตตาย่อมฝันร้ายเช่นฝันว่าตัวเองกำลังถูกพวกโจรล้อมหรือถูกสัตว์ร้ายรุมทำอันตรายฝันว่ากำลังตกเหวตกนรกบ้างเงิน 4ย่อมเป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลายบุคคลผู้ใดเจริญเมตตาวิมุตติย่อมเป็นที่รัก พอใจของมนุษย์ทั้งหลายราวกับสร้อยไข่มุกที่สวมใส่ไว้แนบอกหรือราวกับพวงดอกไม้ที่นำมาประดับไว้บนศีรษะคือเป็นของรักของ ทุกๆคนทีเดียวแหละ 5ย่อมเป็นที่รักของอมนุษย์ทั้งหลายบุคคลใดเจริญเมตตา วิมุตติย่อมเป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลายฉันใด ก็ย่อมเป็นที่รักของอมนุษย์ทั้งหลายฉันนั้นไม่มาปรากฏป้องกันอมนุษย์จะไม่คิดเบียดเบียน 6เทวดาทั้งหลายย่อมรักษาดุจมารดาบิดาทั้งหลาย รักษาบุตรที่เกิดจากอุทร 7ไฟยาพิษหรือศัตราย่อมไม่กล้ำกลายได้บุคคลที่ได้เจริญเมตตา วิมุตติไฟก็ดีพิษก็ดีศัตราก็ดีย่อมไม่สามารถทำอันตรายต่อร่างกายได้เพราะได้เจริญเมตตาวิมุตติข้อ 8จิตย่อมตั้งมั่นโดยรวดเร็วหมายถึงบุคคลผู้ได้เจริญเมตตาจิตย่อมเป็นสมาธิได้เร็ว 9สีหน้าย่อมผ่องใสจะเผยผิวใสย่อมต้องทำใจให้ใสๆถ้าเจริญเมตตาวิมุตติสีหน้าจะผ่องใสดุจตาลสุกที่เพิ่งหลุดจากขั้ว 10เป็นผู้ไม่หลงไหลทำกาละ หมายถึงว่าไม่หลงตาย 11แม้เมื่อไม่แทงตลอดคนนั้นยิ่งย่อมไปเป็นผู้เข้าถึงพรหมโลกคือแม้ไม่ได้บรรลุพระอรหันต์ถ้าหากเจริญเมตตาวิมุตติละจากโลกนี้แล้ว ย่อมเข้าถึงพรหมโลกราวกับว่าหลับแล้วตื่นขึ้นนี่คืออานิสงส์11ประการ แต่ใครอยากได้พึงทำง่ายๆ แผ่ความรักและปรารถนาดีให้กับเพื่อนมนุษย์เถิดด้วยความจริงใจ และสิ่งดีๆ11ข้อก็จะเป็นของเราเลย ได้มาฟรีๆแค่เราทำโดยไม่ต้องเสียเงินเนี่ยสบายยิ้มแย้มแจ่มใสกันทุกๆคนมีความรักเพื่อมนุษย์ทุกคนอย่างนี้